เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา วันนี้มาเจอกันในเกม Fortune XO หรือว่าที่น้อง FC แนะนำมาบอกว่าวัวโดดวัวโดด ผมก็งงอยู่ตั้งนานเกมอะไรเกมวัวโดด โอเค วันนี้เรามากับทุนน้อย 900 บาทนั่นเองนะท่านผู้ชม มาดูกันว่าวันนี้เราจะบวกมาได้เท่าไหร่นะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลย พอไปเลย bet สูงสุด bet ละ 4,000 ครับไม่ได้เอามา 900 bet ละ 4,000 อะไร เราไปแบบ bet เบาๆ 30 บาทเหมือนเดิมเหมือนเคย แล้วก็สูตรเดิมก็คือ 30 หมุนเริ่มหมุนแล้วกดโทโบเลยฮะ มาดูกันว่ามันจะแตกดีหรือเปล่าเอ้ย อะไรอะ อะไรอะ ท่านผู้ชมเชื่อผมยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวขอเวลาศึกษาเกมมาดิช้าหน่อยช้าหน่อย ผมว่าผมปิดเทอร์โบดีกว่าท่านผู้ชมมันเร็วไป อ๋อมันคล้ายๆเสือโดดป่ะมันมีส้ม มีประทัด มีถุงเงิน มีไอทองก้อนที่เป็นเหมือนตำลึงอ่ะ แล้วก็มีอ่างเปาที่เป็นรูปเงินออกมา คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับ Fortune Rabbit Fortune Tiger เลย โอเคเลยนะ โอเคเลย ชอบอยู่คูณ10แบบนี้มาเป็นอะไรฮะ เฮ้ย มันมาได้ไงนะผู้ชม มันมาได้ไง แล้วไหลไปถึงซุปเปอร์อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะ เอาอ่านไม่ออกจริงนะผู้ชม งงๆหน่อยนะ คลิปนี้ก็จะงงๆหน่อยนะ ไปฮะ 2,000 กว่าฮะตอนนี้จากทุน 900 ได้แบบว่าฟุก Underground มา โอ้โห ผมรอลุ้นตำลึงอย่างเดียว วัวทองมาแล้ว วายมา2ตัวเป็น ตำลึงต้องแตกแล้วตำลึงทอง ผมจะเรียกว่าตำลึงทองมาณตอนนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่นะท่านผู้ชม ส้มแตกมา6อันนะ เอ้ยลุ้นคูณ10ฮะซองอ่างเปาต้องมา ไม่เห็นจะมาเลย มันเกือบอ่ะท่านผู้ชมมันเกือบใส่เราหลายรอบนะ มันเกือบใส่เราหลายรอบนะ เอาเนี่ยเอามา อุ้ย ได้เราก็ไม่ปล่อยเลยเหรอ อ๋อ9 บาทสุดยอดเลยบิด30กูแตก9 บาท จะ เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนแล้วกันนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีพี่ก็ไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหน อายุมากกว่า18 ปีแล้วอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตอะไรแบบเนี้ย ก็เชิญมาสมัครกันเยอะๆได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปและอยู่ใต้คอมเมนต์ด้วยผมปักหมุดกดไว้ให้ทุกที่แล้วกราบกรานขอร้องให้เข้ามาสมัครกันเยอะๆช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากจริงๆนะครับผม เอาเอ้ยตำลึงมา3ฮะตำลึงมา3ฮะปล่อยมันไหลเลยฮะ โอ้โหตำลึงมา3ฮะปล่อยมันไหลเลยครับผมช็อตนี้ ปล่อยมันไหลแบบไหลไปเลยอ่ะ เยี่ยมอยู่นะเยี่ยมอยู่นะผมว่า900บาทครับผมแล้วเหลืออีก3หมุนนะ3หมุนนะ มาอีกดอกนึงอีกครับผมโอ้โห จะเป็นเกมรักอีกเกมหนึ่งหรือเปล่า609บาทฮะ2หมุน ถ้ามันแตก bet สุดท้ายให้เราจะขยับ bet ขึ้น ถ้ามันแตก bet นี้เราจะขยับ bet ขึ้น มาจริงๆด้วยท่านผู้ชม ซองอ่างเปาคูณ10ฮะ เรียบร้อยดีครับ300คูณ30เป็นเท่าไหร่ฮะ300,000ดีครับหยอกหยอกเรียนเลขที่ไหนเนี่ยปะโถเอ้ย 3,000 บาทครับผมโอ้โหยังเดือดวัวเป็นสีทองมาเลยนะ วัวเป็นสีทองมาเลยนะ โอ้โห เอาโหตำลึงมาอีกช็อตหนึ่งนี่ครับตำลึงทองเรา600 บาทที่เงินรางวัลก้อนโตๆนะครับผม
太秀了！
มาฮะตอนนี้เราจะขยับแล้วครับเพราะเรามีทุนละรอบนี้เรามีหวัง เคยเห็นไหมหลักร้อยสอยหลักแสนเคยเห็นไหมถ้าไม่เคยเห็น ก็ไปดูที่ช่องอื่นพี่ก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> หยอกหยอกหยอกหมาดิสู้อยู่แล้วผมอะ เอาสู้อะไรวะเงียบกริบเลย4หมุนแล้วเนี่ย ยังเงียบอยู่ครับแล้วคูณ10ลุ้นอีกรอบนึงฮะ เป็นวายมากับซองครับผมสวยอยู่ สวยอยู่ ผมบอกเลยสวยอยู่ไหลไปถึง โอ้โหเงินรางวัล super mega ที่ 10,000 บาทท่านผู้ชม 10,000 บาท มาฮะ เริ่มขึ้นหลักหมื่นแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมปล่อยไหลไปเลย 2,100 บาทที่เงินรางวัลก้อนโตโตโดดมาแบบงงๆผมไม่ชอบผมแบบชอบแก๊งแบบแก๊งโดดอยู่นะกระต่ายโดดเสือโดดวัวโดดเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันไวไปหน่อยวะนี่ผมไม่เปิด auto นะไอ้ไม่ได้เปิดไอ้เทอร์โบนะถ้าเทอร์โบคือดูไม่ทันเลยนะ เอ้ย มาไงอะ งงจัดฮะเงินรางวัลก้อนโตโตที่ 2,200 บาทฮะ
太秀了！
ผมให้อีกเหลือ15หมุนผมจะขออนุญาตขยับ bet นะท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมมีเป้าหมายนะ วันนี้ผมมีเป้าหมายนะ
冲天！
แล้วโอ้ยวัวทองมีสิทธิ์ครับหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะคืออะไรอะงง งงอะ เฮ้ยอย่าบอกว่าตำลึงหมดนะ โอ้โห ท่านผู้ชมนะตำลึงหมดแถวบอกเลยเป็นหมื่นนะเมื่อกี้ โอ้ วายมา3ตัวเฉยฮะ
666，
แล้วประทัดมาสอดนี้
太秀了！
เอาผมให้รอมันอันนี้ก่อนแล้วกันรอมันขึ้นก่อนแล้วกัน โอ้โหยังเดือดครับผม
666，
ไปกันอีกครับไปกันอีกครับ เหลือกี่หมุนเนี่ย6หมุนนะ6หมุนนะเหลือ6หมุนนะมาอีกครับผมเงินรางวัลก้อนโตที่ 3,000 บาทครับผม เนี่ยมันจะมาแบบงงๆนะผู้ชมอาจจะแบบพูดไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยไปล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วประทัดมาทั้งแถวเปล่าขอ โอ้โห ผมขอตำลึงว่ะท่านผู้ชมอยากได้ตำลึงทั้งแถวอะตำลึงทองอะ หมุนจนกว่าจะชนะขอตำลึงเท่านั้น เอาแล้วประทัดมึงล็อกเหรอเนี่ย เนี่ยตำลึงทั้งแถวอะ โอ้โหผมว่ามันล็อกประทัดให้ผมแล้วแหละ อ่ะเนี่ยเอามาจนได้ฮะ โอเคไหลไปถึงเงินรางวัลก้อนโตโตที่ 3,000 บาท ยอดเยี่ยมปะล่ะท่านผู้ชม ยอดเยี่ยมปะล่ะ นี่ผมบอกเลยผมขออนุญาตขยับเบ็ดแบบทุบหม้อข้าวหม้อแกง แล้วเอาที่10หมุนพอ10หมุนปุ๊บจบเลยพอเลยเลิกเล็กน้อยมากมายไงก็ช่าง10หมุนละ 5,000 อ่ะหมุนละ500อ่ะ โอ้โห ใจคอไม่ดีเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ 10,000 บาทนะเงินรางวัลก้อนโตๆฮะมาแล้วช็อตนี้ตำลึง ไม่มาอยู่ นี่ไหมมันโดดแบบงงๆ ไปต่อฮะเหลือกี่หมุนเหลืออีก5หมุนมา กำหนดเลยอะช็อตเนี้ยซองมาแล้ว ตำลึงแตกวะแตกสวยฮะตอนนี้แตกสวยฮะ 10,000 บาทนะงานรางวัลก้อนโตโตฮะเหลืออีก3หมุนสุดท้ายท่านผู้ชม3หมุนสุดท้าย โอเคเหลือ2หมุนแล้ว
牛气冲天。
เอ้ยวัวทองมาแบบนี้มีสิทธิ์เฮ้ยขอเลย ท่านผู้ชมจะได้เห็นช็อตแสงก็ดอกนี้แหละช็อตแสงก็ดอกนี้แหละท่านผู้ชม โอ้โหไม่เอากล่องเงินเจ้าตำลึงเงินไอ้ตำลึงทอง ขอ นี่ผมยกมือไหว้เลยนะแต่ไอ้ตัวละครเวียนนี่มันไม่มีมือไง มาฮะโอ้โหประทัด ผมไม่อยากได้ประทัดอ่ะ ขอนะ ส่งท้ายหน่อย โลบๆกันหน่อยอันนี้ก็ได้ไหม โอเคปิดไปสวยฮะปิดไปสวยฮะ ปิดไปสวยฮะจัดไปเลยครับผมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องซูรูปากาด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาทายกันได้วันนี้เอาไว้ประมาณนี้ประมาณส่งท้ายไปที่ภาพสวยๆงามๆแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับไปดูเลยว่าได้เท่าไหร่เป็นไงล่ะ